นี่ถนน นะครับที่จะมาอำเภอโพนพิสัยแล้วก็จะมารัตนวาปี นะครับ ได้ข่าวว่าเขามีการบวงสรวงนะทั้งโพนพิสัยรัตนวาปีนะเดี๋ยวผมจะพาผู้ชมมาชมแล้วก็จุดบ้องไฟขึ้นหลายๆจุดที่มีบ้องไฟขึ้นเนี่ยแต่ละที่แต่ละวัดวารามต่างๆเนี่ยเขาประกอบพิธีอะไรกันบ้างเขาทำอะไรกันบ้าง นะท่านผู้ชมนะว่าตรงไหนที่มีบั้งไฟพญานาคขึ้น เป็นคำเชื่อแต่โบราณโบราณนะเขาบอกว่าที่ รัตนวาปีหรือหมู่บ้านน้ำเปเนี่ยขึ้นมาก่อนตั้งไหนแต่ไรละนะเขาเห็นกันมาตั้งแต่สมัยเด็กๆเด็กๆก็คือสมัยรุ่นก่อนเนี่ยเด็กๆก็คือเด็กนะขวบสองขวบตอนนี้โตถึง50-60ก็ยังเคยเห็นมาก่อนต่อเนื่องกันมาถึงปัจจุบันเนี่ยท่านผู้ชม นะครับ วันนี้จะคึกคักขนาดไหนวันนี้จะงดงามขนาดไหนก็อยู่ที่องค์พ่อพญานาคที่ท่านจะโปรดให้เราได้ชมได้เห็นภาพนะแล้วก็สถานที่ที่ ไหนสถานที่ที่จัดงานบั้งไฟพญานาคเนี่ยตรงไหนบ้าง มีอะไรบ้างนะเดี๋ยวพาไปชมกัน นะครับตอนนี้เข้าเขตรัตนวาปี นะผ่านพลพิสัยมาแล้ว ถนนใช้ได้อยู่นะผู้ชมนะ นะเดี๋ยวเราดูว่าตรงไหนที่เขามีทางเข้าไปดูบั้งไฟพญานาคบ้าง สงสัยจะเริ่มจากตรงนี้แล้วมึงนี่มีดอกไม้มีสีสันเนี่ย นะสงสัยจะต้องใช่แน่ๆเลยเพราะปกติเขาจะไม่เอาดอกไม้สีสันมานะครับ เดี๋ยวเราดูป้ายนะเขาจะมีป้ายบอกนะ ถ้ากลางคืนก็คงจะมีโคมไฟหรือแสงไฟให้เราได้เห็น ได้ทราบ นะ ใช่ไหมฮะ นี่เขาเขียนไว้ด้านหน้าเลยท่านผู้ชมจุดชมบั้งไฟ นี่ อันเนี้ยเขาเขียนไว้เลยว่าจุดชมบั้งไฟ นะครับบ้านไฟกุดบง นะกุดบงครับกุดบง อ่ะเดี๋ยวไปเข้ากันดู ว่าอยู่ตรงไหนบ้างนะ กุดบงครับอันนี้บ้านกุดบงหนองกลุ้ง นะ ก็มีปรากฏการณ์บั้งไฟพญานาค ที่ไหนไม่รู้ ที่ว่าอะไรฮะจอมเพชร มีโหนมาด้วย นี่ เห็นไหม นี่